เกี่ยวกับการเล่น Ran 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 Reborn นะครับ อืมผมผมมีเพื่อนนะครับ ชื่อปอครับปอครับ ปอครับ พูดมาสิครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไอดีสอนสอนเด็กที่จะมาเล่นนะครับ เออคุณก็ใส่ ไอ ดี ที่คุณสมัครจากเว็บนะครับ อ่า เยี่ยม นี่นะ แต่ <laughs> ขอโทษครับโทษครับ แบบพอคุณเข้ามาแล้วครับมันจะไม่มีเนี่ย เหมือนตัวละครของผมใช่ไหม คุณ คุณต้องกดสร้างเนี่ย ที่มันจะเขียนตัวเลขนะให้กดสร้างไปเลย แล้วก็ เลือก <laughs> เลือกสถาบันนะครับ มันมีทั้งหมดสามสถาบันก็คือวงโกเล่ นี่นี่นี่ วงโกเล่ อันสองเฮียอะไรวะ เดอะวาอ่าวาวาเลียวาเลีย อันที่สามก็คือมี มีฟิโอเล่นะครับ แล้วคุณก็เลือกไป ผมชอบวงโกเล่นะฝั่งนี้ อันนี้ก็คือเพศเอาจะเอาอะไรก็ได้นะ ผมใช้แหละ อันนี้ extreme หมัดดาบ ธนูทวน ปืน แล้วก็ assassin นะครับ assassin นี่ก็ เป็นสายใหม่นะครับกำเนิดมาจากพวกนักฆ่า สามารถใส่อาวุธได้สามแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นกงจักรเคียวหรืออาวุธคู่ เออ เดี๋ยว จี เอ็ม ก็จะลงสาย Magician นะครับ เราก็ไม่รอช้าละ เลือก เลือกรูปหน้าตาแบบเหี้ยๆมากที่สุด ตั้ง ตั้งชื่อไปเลย นี่ ผม ผมชื่อแจ็คนะครับ ตั้งชื่อแจ็คกัน แจ็คผู้ชนะก็เลยก็เลยกันแน่เหี้ยเขียนผิด นี่ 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 แล้วก็กดตัดไป แค่นี้คุณก็จะปึ้ม อ้าวเหี้ยถูกใจแล้ว เอาใหม่ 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 เอา แจ็คหนึ่งเก้าหนึ่งก็แล้วกันนะครับ กดตัดไป นี่ ถ้าสำเร็จมันจะขึ้นมาสร้างตัวละครสำเร็จ คุณก็นี่ นี่ เมื่อคุณได้แล้ว คุณก็ double click เข้าไปในตัวละคร นี่ แล้วมันก็จะอยู่นี่นะครับ รอแป๊บนึง เอาเหี้ยมันขึ้นจอขาวอีก แป๊บนึงนะครับผม ไอปอ ไอปอ ไอตัวเซ ตัวเซ เซมาโกเตะ ที่ ที่นายเล่นอะ จุด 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 จุดตันเท่า เท่าไหร่นะ เกม เกม Ran Reborn อะ เดี๋ยวบางทีเขาถาม สองร้อยใช่ไหมครับ เมื่อก่อนถ้ามีคนเคยเล่นแล้วมันก็ร้อยแปดสิบนะครับ จี เอ็ม ก็จัดใหม่นะครับ สองร้อยไปเลยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ อ่า โทษ นี่ <laughs> อย่าอวดครับ อย่าอวดนี่ แล้วก็คน คนนี้นะครับ ที่เพื่อนผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว